สรุปผลเมื่อวานนี้นะครับเชลซีก็เกือบสมหวังนะครับชนะไป สองหนึ่ง เท่านั้นนะครับแต่ในหมู่สิบห้าพวกเรานะครับหรือบ้านเขียวเนี่ยก็ยังมีรอยยิ้มอยู่นะครับผมสำหรับเส้นทางฟุตบอลและฟุตบอลนอกกระแสครับอย่างเช่นโอดิสา เอฟ ซี นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่ทายประตูคู่เชลซีถูกนะครับผมก็แจ้งเข้าไปรับเสื้อกับทีมงานผมได้เลยนะครับผมที่หน้าช่องนะครับและวันนี้ครับผมก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลมาฝากอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับโปรแกรมแรกนะครับเป็นเมนูน้ำใสให้กับเพื่อนๆนะครับสามารถร่วมสนุกนะครับทายผลประตูนะครับรับเสื้อกีฬาได้เลยนะครับทักไปทายกับทีมงานและคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับเบอร์ลี่กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับให้เป็นเมนูน้ำใสกันเลยนะครับสำหรับเบอร์ลี่ค่ำคืนนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพครับเบอร์ลี่เนี่ยอยู่อันดับสามของลีกนะครับผมเป็นทีมที่เสียประตูน้อยมากครับเสียไปเพียงแค่เก้าประตูนะครับผมจากยี่สิบกว่าเกมเนี่ยนะครับผมคือเป็นทีมที่เหนียวมากเลยนะครับและทำไปถึงสามสิบหกประตูเลยนะครับสำหรับเบอร์ลี่วันนี้ ยังไม่แพ้ใครนะครับผมในช่วงนี้นะครับผม สี่ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะส่วนทางด้านของออกฟอร์ดครับก็ไม่น้อยหน้านะครับผมหกเกมหลังนี้นะครับผมทำผลงานได้ดีครับไม่แพ้ใครมาเลยนะครับผมแถมชนะมาสองจากห้าเกมด้วยนะครับผมและเสมอไปสามครับวันนี้ต้องมาเจอกับเบอร์ลี่ครับที่ต้องการสามคะแนนนะครับที่จะตีตื้นพวกเชฟฟิลด์นะครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าเบอร์ลี่เนี่ยนะครับต้องการสามคะแนนด้วยแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ของออกฟอร์ดก็อยู่อันดับที่สิบหกครับและฟอร์มตอนนี้กำลังดีเลยนะครับผมคิดว่าด้วยเงื่อนไขของเบอร์ลี่ครับเปิดมาเยอะเหลือเกินนะครับผมที่เอ่อมากมากอยู่แหละนะครับผมผมมองว่าออกฟอร์ดวันนี้ยันไหวนะครับผมส่วนนะครับผมเมนูต่อไปครับสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับพบกับเกตาเฟ่นะครับสำหรับแอตมาดริดเนี่ยนะครับผมวันนี้ก็คงจะ rotation ตัวนักเตะนะครับผมคงจะต้องใช้พวกอองตวนกริสมันนะครับผมอเล็กซานเดอร์เซอร์ลอตนะครับผมที่เป็น เกมลุกนะวันนี้เกตาเฟ่ก็มีดีเหมือนกันนะครับผมและเป็นเกมฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับสำหรับเกตาเฟ่ไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับผมหกเกมขนาดบาซ่านะครับยังยันไหวนะครับผมวันนี้ผมมองว่าชายรองอย่างเกตาเฟ่ครับอาจจะมีรอยยิ้มให้กับพวกพี่ได้นะครับผมผมมองว่าชายรองอย่างเกตาเฟ่สอบผ่านกันแล้วกันนะครับผมต่อไปครับอตาลันตากับโบโลญญานะครับสำหรับทางด้านของโบโลญญานะครับผมก็ช่วงนี้ครับ ฟอร์มก็กำลังดีครับแต่อตาลันตาเนี่ยนะครับ จะไม่มีทางด้านของลุกแมนนะครับผมก็จะมีพวกเล่นหลักๆ อย่างทางด้านของเตเลกีอะไรพวกนี้นะครับผมแต่วันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยเหมือนกันนะครับผมโบโลญญาช่วงนี้ก็ชอบสอบผ่านทางด้านของเงื่อนไขตลอดเลยนะครับและเป็นเกมฟุตบอลถ้วยเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมองว่าโบโลญญาครับจะไม่แพ้อตาลันตาเป็นอย่างน้อยนะครับชายรองทั้งสามคู่เลยนะครับผมสำหรับออกฟอร์ดนะครับผมรวมถึงทางด้านของเกตาเฟ่นะครับผมและนะครับผมทางด้านของโบโลญญาวันนี้ใครที่ชื่นชอบชายรองเหมือนผมครับก็อย่าลืมครับมาร่วมจอยกันได้นะครับผมและเพื่อนๆท่านไหนครับที่อยากได้โปรแกรมฟุตบอลดีๆนะครับผมหรือเส้นทางฟุตบอลเนี่ยที่มีมากกว่าหน้าช่องหรือหน้าไลฟ์นะครับผมและนะครับผมร่วมทายกิจกรรมกันเนี่ยนะครับผมก็ไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์ผมนะครับผมหรือหน้าช่องของผมเลยนะครับผมจะมีครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับผมและใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับเรื่องฟุตบอลนะครับผมจะมีทางออกเรื่องฟุตบอลให้กับพวกพี่เสมอนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมจอยกันในหมู่สิบห้านะครับสวัสดีครับ